ให้ดูรวงข้าวรอบๆนี่ ออกรวงสวย มากเลย นะครับรวงข้าว ยังสวยเลย บริเวณนี้ข้าวออก ข้าวงามดีนะครับ ยาหน่อย เนี่ยครับมันจะออกลูกมาหลายลูกอยู่ฟักทอง อันนี้มันออกใหม่ครับ ออกใหม่ รุ่นชุดใดเป็นชุดหลังออกมาใหม่อยู่หลายลูก แต่ว่าชุดก่อน ที่มันออกมาชุดแรกๆครับที่ผมจะมาตัด นะครับมันออกมาชุดแรก เราไปดูไอ้นี้ออกมาชุดหลัง ชุดหลังไอ้ ที่ผมบอกว่าผมไม่เห็นเพราะว่าใบของมันเนี่ย พวกใบพวกเถาอะไรต่างๆมัน ปิดเอาไว้มันบังเอาไว้ พอมันโตขึ้นมาผมจึงเห็นนะเดี๋ยวจะลองดูลูกเนี่ยครับเนี่ยลองดูลูกนี้ไปดูก่อนไปทำอาหารดู ไปนึ่งดู เห็นว่าจะมันขนาดไหนอร่อยขนาดไหนจริงๆแล้วก็ชุดแรกของมันมันมีอยู่สามชุดเอ้ยมีอยู่สามลูกนะครับที่ออกมาพร้อมกัน นะครับ ตอนนี้ก็ออกมา แต่ยังไม่แก่ ผมจะเอาไว้ทำพันธุ์ด้วย แล้วก็ลูกนี้ลูกหนึ่งครับอันนี้ลูกนี้ยัง มีเขียวแซมเยอะอยู่ สามลูกนี้ที่ออกมาพร้อมกัน แต่เป็นชุดแรกครับเป็นชุดแรกแต่มันก็มีชุดหลังออกมา อีกหลายลูกอยู่ นะครับแต่พวกนี้ชุดหลัง ชุดหลังว่าจะ เก็บไว้ทำพันธุ์นะแต่ว่าผมจะชิมดูลูกแรกก่อน ก็มีออกมาเรื่อยๆอยู่นะครับเป็นเถาเดียวกันเป็น เป็นพันธุ์เดียวกันหมดนะครับตรงเนี้ย ที่เห็นตรงนี้เนี่ยเป็นพันธุ์เดียวกันหมดเลย ตอนแรกมันเป็นเถาเล็กๆครับเถาเล็กๆผมปลูกไว้ตรงนี้มันก็ขยายมันยาวไปตรงนู้นเลย ยาวไปนู่นเลย แล้วก็มันมีพวกเนี่ยออกมาชุดชุดสองนี่เยอะกว่าชุดแรกชุดแรกมันออกมาแค่สามลูกว่าตอนนี้ผมไป ทำทำนี่มันหักมันตายเลยเนี่ยเครือมันเห็นเหี่ยวเมื่อเมื่อเช้าผมมารดน้ำ พืชผักตรงนี้นะได้จ้ะครับตรงนี้ลูกเนี้ย ลองเอาไปทำอาหารดูกันวันนี้ ฉลองลูกแรกก่อน <laughs> ฝีมือปลูกฟักทองของผมว่าเป็นไงมั่ง ฟักทองเนี่ยผมก็ไม่เคยกินนะครับเนี่ย ลูกนี้ไม่เคยกิน ไอ้พันธุ์นี้นะครับ พันธุ์นี้ไม่เคยกินเลย เดี๋ยวก่อน เอ้า เถาขาดเหรอ เถานี่ขาดเหรอ เถานี่มันไปถึงไหนแล้วเนี่ย ตายมาเนี่ย โอ้ยเนาะ ผม ลงมือแรงไปหน่อย แล้ว <laughs> เถาขาดทำทำเถาขาด เถาไอ้ฟักทองขาด ดูนะครับ ลูกโตอยู่นะ ผมจะไปทำอาหาร หาคือผมทำเถาฟักทองขาด จะตายไหม เถานี้มัน มีลูกออกไหมเอาไม่เป็นไร เถาปลายมัน ก็ยังชั่วหน่อย เป็นเถาปลายมันไม่เป็นไร ขาดไม่เป็นไรเอาให้อาหารปลาดีกว่า นึกว่านึกว่าเถามันยาวถ้าเถายาวนี่เสียดาย อันนี้มันก็ถือว่า อายุมันก็เยอะแล้วนะ คงจะ คือแดดมันร้อนครับ แดดร้อนเปรี้ยงเลย ก็เลยมันเหี่ยวเห็นไหม จะเหี่ยวใบมันจะเหี่ยว ผมดินมันเป็นดินคูสระที่เพิ่งจะขุดใหม่ครับ ดินสภาพดินสภาพอะไรต่างๆมันยังไม่อยู่ตัว มันก็เลยเป็นหินพออะไรผสมเยอะมันก็ร้อน อากาศเพราะว่าดินทำปกติมันก็ร้อนอยู่แล้วอากาศแถวนี้มันร้อนนะครับ จะได้ ลองดูก่อนครับชิมดูก่อนลูกแรก นะ จะไปทำอาหารดู แล้วก็มันมีก็มีลูกอื่นแล้วก็รอรอให้มันสุกเต็มที่ รอให้มันแก่เต็มที่ให้มันแบบออกสีน้ำตาลหมด จะไปทำอาหารแล้วผมจะเก็บพันธุ์มันไม่ใช่อะไรหรอกถ้ามัน สุกไม่เต็มที่มันจะไปทำพันธุ์ทำอะไรต่างๆมันก็อาจจะไม่ นั่นเท่าไหร่ ตรงเม็ดเล็ดที่เราจะทำพันธุ์มันนะ โอเควันนี้ ลองทำอาหารดูก่อนครับสักลูกหนึ่ง